ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆคะลายนี้นะคะพี่ๆคะเป็นลายดอกมะเขือสวยงามมาก เรามาชมกันใกล้ๆค่ะ ท้องผ้าจะออกโทนแดงเม็ดมะขามนะคะพี่ๆคะด้านบนค่ะ แล้วก็เป็นเชิงล่างค่ะพี่ๆคะดูลายค่ะ เด่นคมชัดสวยงามค่ะพี่ๆตลอดทั้งท้องผืนผ้านะคะพี่ๆคะขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนนี้เอ่อเรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียม งานผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้เป็นลายนางสนมค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามมากนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายโฮทอสลับกับดอกมะเขือนะคะพี่ๆผ้าหนาทอแน่นสวยงามค่ะ ตลอดทั้งท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะผ้าอบน้ำยาเคลือบเงาเย็บเก็บริมให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ สนใจผืนนี้กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ วันนี้มาจัดโปรค่ะ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่สามค่ะ ผืนนี้เป็นลายโบราณลายเต่างับค่ะพี่ๆค่ะ มีเป็นเชิงเดี่ยวค่ะ เชิงด้านล่างนะคะ พี่ๆค่ะจะเป็นเชิงบายสีค่ะ เชิงลายตัวเอสตัวขอแล้วก็บายสีค่ะพี่ๆค่ะลายเต่างับลายโบราณค่ะ งานผ้าหนาทอนแน่นๆค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ วันนี้จัดโปรเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สี่นะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะแค่เอ่อเป็นลายประยุกต์นะคะพี่ๆค่ะประยุกต์ ตรงนี้คล้ายๆลายบายสีค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ สวยงามมากค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยลายเด่นคมชัดมากค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าหนาทอแน่นค่ะ จัดโปรให้พี่ๆนะคะ สนใจผืนนี้ค่ะ กดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะมาต่อเป็นผืนที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรค่ะพี่ๆค่ะด้านบนค่ะ มีเชิงระยะปะเป็นระยะค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างระยะเลย ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้เป็นลายโบราณด้วยค่ะ งานผ้าหนาทอนแน่นๆเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมาก พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ อ้วนจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ หรือสำหรับพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ อ้วนมีบริการจัดเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้อ้วนขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ